ได้เรียนรู้ประวัติของชุมชนครับ แล้วก็ความสามัคคี ของ พวกเราที่ทำด้วยกันเนี่ยครับ การทำงานของพวกเราก็จะร่วมมือกัน แล้วก็แบ่งแผนกันทำ แบบคนนึงถนัดอะไรก็ไปทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ จะช่วยกันทำเวลาเราคิดวิเคราะห์อะไรเสร็จนี่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญพิชานาตา วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ตาแหลวน้อย สืบธรรม สานสุข โรงเรียนบ้านพงพยอม อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต2ค่ะ โดยตาแหลวเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องจักสานโดยใช้ภูมิปัญญาที่ตกทอดจากรากความรู้ที่สั่งสมจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านความเชื่อเรื่องผี การปกป้องพืชพันธุ์ธัญญาหาร ความกตัญญูรู้คุณทรัพยากร ในทางพระพุทธศาสนานะคะ ตาแหลวเนี่ยเป็นเครื่องรางปกป้องคุ้มครองนโมแปดทิศ ตาแหลวเป็นสิ่งเป็นมงคลค่ะ เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่งบอกถึงเขตห่วงห้าม หรือว่าเขตปกป้องสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนั่นเองค่ะ ตาแหลวทำจากไม้ไผ่ค่ะ ที่จะทำจากตอกหนึ่งก้านหักไปมาเป็นแฉกคำว่าตาแหลวนะคะ เป็นคำภาษาเหนือหมายถึง ตานกเหยี่ยว เปรียบเสมือนเป็นการสร้างตาที่แหลมคมเฉกเช่นเหยี่ยว คอยสอดส่องเฝ้าระวังสิ่งอาถรรพ์หรือว่าสิ่งคุกคามค่ะ ไม่ให้เข้ามาย่างกรายในอาณาเขตค่ะ โดยตาแหลวเนี่ยนะคะ จะพบในนิเวศดั้งเดิมเช่น พลีกรรมแพรกนา สังเวยแม่โพสพ สู่ขวัญข้าว สืบชะตา ทำบุญบ้าน ทำบุญเมือง มัดติดหน้าบ้าน ปักไว้บนหม้อยาเพื่อรักษาสรรพคุณ หรือว่าปักไว้ในที่ไม่ให้ผีผ่านนั่นเองค่ะ
จากการที่พวกเราเดินเมืองค้นหาความรู้จากชุมชนบ้านพงพยอม นักเรียนได้วิเคราะห์สื่อ นั่นคือตาแหลว แบบบูรณาการค่ะ โดยการถอดรหัสความเชื่อนำเอาตาแหลวมาสร้างสรรค์เป็นพวงกุญแจตาแหลวน้อยค่ะ ซึ่งตาแหลวน้อยนั้นจะทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของ ให้ปลอดภัย หายทุกข์ พบแต่ความสุขสมหวังค่ะ โดยผ่านหลักคุณธรรมของนักเรียน นั่นคือ 1. ขยัน 2. สามัคคี และ 3. ประหยัดอดออมค่ะ และพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ความเจริญในการทำงาน ความเจริญของคนทั้งหลาย ย่อมเกิดจากประพฤติชอบ และการหาเลี้ยงชีพชอบเป็นหลักสำคัญค่ะ ผู้ที่จะสามารถประพฤติชอบ และหาเลี้ยงชีพชอบได้ด้วยนั้นนะคะ ย่อมจะมีทั้งวิชาความรู้ทั้งหลักธรรมทางศาสนาค่ะ เพราะสิ่งแรกเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับใช้ในการทำงาน และสิ่งหลังเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับส่งเสริมความประพฤติ และการปฏิบัติงานให้ชอบค่ะ นั่นก็คือให้ถูกต้องและเป็นธรรม
ได้ไหม
ดังนั้นนะครับ การนำเอาวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ มาถอดรหัสเป็นนวัตกรรม แห่งความโชคดี มีสุข พวงกุญแจตาแหลวน้อย สืบธรรม สานสุข สร้างความเป็นมงคลในชีวิต ผ่านขบวนการเรียนรู้ แบบปฏิบัติลงมือทำเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองผู้ประกอบการรุ่นเยาว์บูรณาการกับหลักคุณธรรมของนักเรียนนะครับ นั่นคือ ความขยัน ความสามัคคี และความประหยัดอดออม และพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ความเจริญในการทำงานที่จะสร้างสำนึกดีให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านพวงพยอม สร้างอาชีพผ่านขบวนการเรียนรู้ โดยใช้องค์ความรู้ชุมชน เป็นฐานคิดนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ พร้อมหลอมนักเรียนให้มีคุณธรรม มุ่งสู่พลเมืองที่ประกอบไปด้วย ความรู้ คุณธรรม อาชีพที่ยั่งยืน สร้างความสุข ความภูมิใจในตนเอง และสร้างการเปลี่ยนแปลงในมิติที่ยั่งยืน ให้กับตัวเอง ครอบครัว และชุมชนครับ